Pada waktu yang sama, Tuhan beri kita kekuatan dengan Tuhan dan yang sabang sabatane tidi tang sare rikata tu maha sakarang पुण्यक्रमे न उपचाया कुनुतरा चार्योपकारा च च यातका सूर्यो चण्डीमहाराज कुणवन्त नरापि च ब्रह्ममहाराज इन्द्रा च लोकपाला च देवता यमुमिता मनुषा च च तावेरि

cetang sate sang leko wiri amina kandung no ka sang katun jawiri esume kota di pabaro nato tamo te sotama nukhavina. maroka sang lapan ตายด้วยกันทั้งหมดทั้งเ้นอเวราอุตนโตชงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวร พยาประชาชนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิขาอุนโตจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยปร,ริยรันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิน้นเถิดภาว พะวันตังอภิวาเทมีคาโตภระกวตาธรรมโมธรรมนัมัสสามีปฏิปันโนภระกวาโตสาวกสังโฆนามมี เจริญธรรมเจริญพรและคณะญาติโยมทุกทุกท่านวันนี้เป็นการทดสอบเสียงครั้งแรกในการถ่ายทอดสดทาง YouTube ก็ขอขอนุโมทนาทุกท่านทุกคนที่ติดตามไลฟ์สดรับฟังขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆุกวันมีธรรมารักษาบุญรักษาวาสนาดีทุกท่านทุกคนก็ขอ,ขอยุติใจกัน เพียงแต่เท่านี้ในการสาธยายทำในทาวัดเย็นเจริญพร เขาเป็นไหนพียันอ๋อมันหมดแล้ว